โอ้ย
ห้องข้างในมี
โกงหน่อย
ตัวนึงก็แตกแล้วก็แตก
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame เติมโค้ดเกมรับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ skin Jack Link และ Burger King ทางร้านก็มีขายนะครับ เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนอดีตสุดยอดปืนโกงมันกลับมาอีกแล้วครับ กับลูกโม่คู่กระสุนลูกซองนะครับ เป็นปืนที่อยู่ดีๆ มันก็กลับมาโหดเฉยนะครับ2ชุดตายนะครับ ก่อนหน้านี้ปืนนี้เนี่ยมันก็โดน nerf แทบจะลงดินไปแล้วนะครับ แต่ว่า patch ล่าสุดที่อัพมาก็ทำอะไรกันก็ไม่รู้กับปืนนี้นะครับ อยู่ดีมันก็กลับมา 2 ชุดตายนะครับ ยิงใครก็ชนะปืนนี้ถ้าเขาไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ ของแต่งผมใช้แบบเดิมเลย ดูได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องจูนนะครับ recoil นะครับ อันนี้ตัวกระสุนนะครับ แล้วก็ตัว trigger นะครับ ADS Sprint to Fire นะครับบาเรลตัว recoil แล้วก็ระยะ damage แล้วก็เลเซอร์ตัว Revo นะครับ จูนเป็น Hip Walking แล้วก็ Sprint to Fire แค่นี้เลย เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับ ไปลุยกับไอ้ลูกโม่คู่ที่กลับมาโกงกันเลยดีกว่านะครับ หลุดโลกเลยเหรอ
พูดอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
Here we go อุ้ย เกมนี้ค้าง
Marking the rest of them.
พลังกันเต็มเลยว่ะแถวนี้ ซุปเปอร์ฮีโร่ โอ้ยซุปเปอร์ฮีโร่ยิงไม่ตาย
มันจะขึ้นใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งกดเลเซอร์อยู่
เป้าอ่ะ
ไอ้แทชเชอร์ ลาดเออคุณลาดกูเหรอ
The rest of that squad on your tac map. Get hunting. Enemy UAV active. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of
เป็นยอดกับบูชเชอร์
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหนัดเดียวครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ครับ
มาแล้วมาแล้วเหยื่อมา
มีแบบตกใจด้วย
เอ้า ไม่โดนตัวเราวะ
โอ้ยลูกซองไฟอีกแล้วอ่ะ
One, we're tracking a rogue location. Engage at your discretion.
โอ้โห คนละตัวเหรอวะ
ใช่มาก็ยิงไม่โดน
Also be advised, be enhanced operator with caution.
แต่ถ้าหันไวเกินไม่ได้นะ
The rest of that squad on your attack map. Get hunting. Mark the operators from that squad. Kill confirmed.
The FBSA is gonna like this.
Station. Good work. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
I need mid-cal rounds.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
ผมดวงไม่ค่อยดีป่ะไม่ได้พลังเลยครับ ถ้าผมใส่กล้องกับไม่ใส่แท็กไม่ต่างกันเลยพี่
โว้วโว้วโว้ว
ก็แตกแล้วก็ยิงพี่
Your team has entered the safe zone.
ถึงวะน่ะ
Your squad mates.
ไม่ถึง ไม่พี่ถึงเหรอ
โดดจากข้างบน
The rest of that squad on your attack map.
อ๋อ
Kill confirmed. We've located the rest of them.
ถึงข้างครับ
มีเกาะปะ ได้ละ เฮ้ยเชี่ยนี่เขาจะปล้นเกาะ สอยหน้าให้หรอก เฮ้ยมันแรงยังอ่ะ
โอ้ตัวท้ายแล้วไอ้เหี้ยลูกซองอีกแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหผมยิงล้มสามแล้วอ่ะ เหี้ยแล้วผมโดนตัวท้ายลูกซองยิงเจออย่างงี้ใครไม่ร้องบ้างวะ
แจ้
ไอ้สัตว์ ตัวนึงก็แตกแล้วก็แตก ตัวนั้นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยใครกันหมด เพื่อนเป็นไรอ่ะ
ขาแตก
Near your location. You'll need some heavy firepower to take it down.
Friendly by.
Soup near your location. Engage at your discretion. Ultra One, enhanced operator near your location. Stay sharp. Not seeing any rogue soups in the area.
กระโดดขั้นเลย
Friendly buy station is ready.
โอ้ยเกือบน็อกโดน super jump
Mark remaining operators from that squad.
เอ้า ค้างเฉย
To hunt down the rest of them. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. We've located the rest of them.
ลืมอัดคลิปไปแล้ว
ตุ้มตุ้มตุ้ม
Intel's reporting unsanctioned activity in the area.
โอ้ยลูกโม่ไม่ เออ
Outside the safe zone.
ไม่เห็นเลยเฮ้ยมันจะน็อกแล้ว
Hostiles dropping into the area. Watch the sky.
แต่ผมน่าจะรอดอยู่ ไอตัวหลังมันยิงผมจากไหนวะเมื่อกี้
มันล่อนตามมา เนี่ย
ห้องข้างในมี
โกงหน่อย
Enemy UAV overhead.
Marked remaining operators from that squad.
โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นคือแพ้เองเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยโอ้โหตัวขวามา
เป็นอะไรวะอ๋อลูกซองใหม่
อุ้ย ตัวโต้ โอ้มันลูกซองกับปืน
Target down. Marking the rest of them.
โอ้พี่โคตรรัวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โหร้านอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยไม่คนซื้อโหลดโดนยิง
เอ้า ทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ
เออซื้อไม่ได้วะพี่ดอกเงินให้ผมหน่อย
เออไม่มีตังค์อ่ะ
มีเกาะปะ
Friendly loadout drop on the way.
ไม่มีซื้อเลยซื้อกล่องมาเลย
ไม่มีเงินละ
ทางแมงหางหน้า
Enhanced operators in the area.
โอ้โหไอสัตว์ ไอเหี้ยลูกโม่สามตัวเลยไอสัตว์ ผมยิง
<laughs>
ล้มไปสองซ้ำได้ตัวหนึ่ง ไอ้ซ้ำได้สองเลยดิ
ไว้แล้วไว้แล้ว
ต่อซ้ำไม่โดนไอสัตว์ นี่นี่นี่สองตัว โดดลงน้ำไปแล้วใต้สะพาน
Ultra One, we're tracking a enhanced operator near your location.
อยู่ในน้ำในน้ำ ตุ่มตุ่มตุ่ม
เอ๊ะทำไมยิงน้ำไม่ขึ้นวะ
KIA, good work down there.
โอ้โหชุบหมดเลยอะ
Ultra One, we're tracking a rogue suit near your location.
ลงน้ำลงน้ำ
Engage at your discretion.
Enemy dropping into the AO.
พี่มันลงน้ำสามตัวเลย
Movement, moving.
เห็นปะ
All rogue.
นั่นไงตัวนึง เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยตัวนี้เซล <laughs> เกือบแล้วกู มัวแต่ยิงลูกกระจับมัน
ตัวท้ายอยู่หน้าผมเนี่ยผมว่ายตามแม่งไม่ทัน
ไวแล้วปะ
Part of your team is outside the safe zone.
ไอ้ปราสาทข้างหน้าคนโคตรเยอะเลย เฮ้ยตำรวจโดดลงมา
สแกนแล้ว ทำให้โดนพลังวะ น็อกไปแล้วเหรอ
นอกแล้วนอกแล้วเพื่อน
จะมีพลัง
<laughs> มัวบ้านงานเลยเหรอโอ้โห นอนรอตั้งนาน <laughs> มันชุบเปล่าวะ
อยู่ไหนวะพี่
ตัวเดียว
เอ้ยมันจะ ไอตัวนั้นไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตัวนั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ดิ
มันมั่วกันมาเปล่าแบบตามตูดกันมา